อ้าย สบายดี
สบายดีพี่น้อง
มันเป็นแม่ครัวบ่มื้อนี้
แม่น สบายดีแล้ว สบายดี มึงดูมือ มือฮอดบ่ว่าง สิมาให้แม่น้องวิทอดปลานำหั่นแหละ แต่ข่อยสิย่างหมูนี่
เจ้าสิย่างหมูบ่
แม่น เหม็นหมูก็อดเอาวันนี้
มื้ออันสิยำเนาะพี่น้อง ผูกแขนเอื้อยคอนพี่น้องมื้อ
โตอันนี้ โตจังย้ายมาแจนี่มันจังบ่ฮ้อนกัน
เพิ่นบ่ได้ทอดใส่หม้อกระทะเนาะ
บ่ มันบ่มีหม้อกระทะ ฮะ หม้อก็บ่มีลูก
อันมื้อผูกแขนเอื้อยคอนพี่น้อง คนก็มาหลายแล้ว
นี่เพิ่นเฮ็ดได้เอานี่นะ
อ๋อ ปูเป้ ปูเป้สิงามแท้นี่
บ่ได้หัก ไผสิย้ายให้ก็ย้ายโลด
ให้ผู้ปิ้งซี้นนะ ปิ้งซี้นรีดมันน่ะ
โอ้ย ผู้ปิ้งกินบ่ได้ ได้ลิ้นมันน่ะ
ไฟไหม้แล้ว โอ้ย
ไหม้นี่ใช่ก็ฮอดยังบ่อีหยังก็
เฮ้ย เฮ้ย เพิ่นเฮ็ดหยังกันนะเฮ้ย
ปิ้งหมู
เฮ้ย
เขาอยากฆ่า
เอา อยากเห็นตัวใด
อ้าว อันบ่ได้ใส่อันนะบ่
อันนี้สบายดีแม่คิงคำ
อันนั้นเขาเจ้าสีดา
สบายดีพี่น้อง
สีดาเลย
มื้อนี้บ่ได้เอาเสี่ยวน้องวิมานำบ่
มา มาจักหน่อย
ไผว่าสิย้ายเตาให้นะ
ผู้บ่าว ผู้บ่าวไม่ย้าย
จักผู้บ่าวสิย้ายก็บ่ย้าย
ผัวเขาก็มาย้าย
ผัวเขาก็ย้ายให้
ไผบ่มีดอก
เจ้าจะไม่แม่
มีแต่ผู้บ่าวเบิด
เจ้านะ เจ้าเจ้าหั่น เจ้าเห็นยัง เจ้าเจ้าแม่
ว่าย้ายเตา
ไปแม่
ย้าย ย้ายออกมาตั้งนอกพี้แหละ
ไผก็อยากว่าเจ้าบ่จะเห็นหยังก็ขอให้เดียว
นี่บ่ บอกเพิ่นโลด ให้เพิ่นไปย้าย เพิ่นจะได้ เจ้าเว้าผิดได้เจ้าน่ะ
มาย้ายให้หน่อยกว่าพี่อ้ายก็ได้
ย้ายก็เชยอยู่
เตาตัวใดน่ะ
เตาหมูน่ะ
ลุก
จังได้
อยู่ไปนอกบ่
โอ้ย เห็นว่าเนาะ
เนี่ย เนี่ยลุกมา อยู่ในนี่โอ้ย
ผ่ามาห้อง
บ่ จับตีนมันซื่อๆ บ่ฮอดดอกตีนมันนั่น
เดี๋ยวบ่ได้ เดี๋ยวข่อยหาเจือก
หาเจ้านี่ละนี่ นี่ เอาเกียร์ออกเลยเนี่ย พื้นที่นี่เนี่ย เออ เอาถอยไปเลยเจ้าน่ะ
โอเค
เออ แก้ว
ปิ้งอยู่ซั่น
อยู่นี่มัน
หลังไหนไปหลังนอก
ให้คนอยู่นี่ว่าไงครับ
นั่นแหละ ย่านซ่านนั่นแหละ
บ่
เป็นหยังดอก เจ้าอยู่พี้บ่เป็นหยังดอก
เฮ้ย นะ เอา ไปบาดนี่
เฮ้ย นี่อันไหนอยู่บ่เฮ้ย เอาใส่ เออ แง่
คันบ่ไปเอากระถางอยู่เฮือนเจ้าพุ้นเด้อ แม่คิงคำ
กระถางใหญ่เฮือนเฮานี่
มีเจ้าสิให้ไปเอาเลย เฮ้ย ยิงสิมัดอันเนี้ย มัดอันนี้ก่อนเฮ้ย
เอาหลีกแม่คิงคำแน่ แม่คิงคำลาวสิออกไปเอาหม้อกระทะ
กะซ้ำ เฮ้ย แม่ บ้าน มันทอดปลาน่ะเฮ้ย ผู้ทอดแซ่บนั่น
สาวเมย์ลาวทอดแซ่บบ่
เออ
เอาละแม่ อันน่ะเพิ่นยังบ่เอา
เฮ้ย มามัดให้นี่เฮ้ย
เอาละแม่ อันน้ำเพิ่นน่ะ
น้ำยัง
โอ้ย
ค่ะ ยำสลัด ค่ะ ยำสลัดพี่น้อง
ทอดปลา
ก้อยแล้วเขาเจ้าก้อยให้แล้ว
ของสิพังบ่
ของพัง เฮ้ย ไข่นั่นน่ะ ข้าวจะเอาลงให้มันสิบ่หมุ่นหมดบ่เฮ้ย
บ่
มันบ่มีไข่แดง อันนี้เจ๊เกาเหลาเพิ่นยำสลัดเนาะพี่น้อง
สบมือก็บ่มีพี่น้องใส่
อันนั้นละสบายละ โอ้ย เนาะ ถุงยางอย่างเอาไว้สิ
เออ
มัดใส่แขนเลย
อันนี้สะพองเนาะพี่น้อง เพิ่นย้ายออกมาแล้วบัด
ย้ายออกมาพี่น้องเอ้ย
เพิ่นย้ายออกมาจากใน
ย้ายออกมาแต่ใน แต่กินลมควัน นี่ อุ่นเด้นะ
บ่ เพิ่นอันนั้น
เดี๋ยวเพิ่นอันนั้นแล้ว เอากระซ้ำมาให้ แล้วละ เอากระซ้ำ
เอากระซ้ำยังซบ เอาตัวนั้นกับแจ่วจบ
นั่งกินไหม
โอ้ย ย้อนแสงพี่น้อง มันละมืด
ซิมพ่อซิม
ปิ้งหมูพี่น้องเอ้ย ควันขนาดเลยทาง อันนี้แม่นพาขาวผูกแขนพี่น้อง อันนี้แม่นพาขาวผูกแขนเพิ่นเนาะ ทางน่ะกำลังสิผูกแขนแล้วพี่น้อง ทางพุ้น ยังถ่าพาขาวอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจังสิพาไปเบิ่งเนาะ ผูกแขนเนาะพี่น้อง เบิ่งเด้อแม่
ในสาย ปัจจุปัจจัยมาผูกแขนหมอพราหมณ์ บ่นอนจักสิเฮ็ดจั่งใด๋บ่นอน
ใช่แล้วบ่
เออ ผูกแขนใส่
เด้อสุเท
ก็ละแหละ
ว่าทำงานบ่ผูกกับตอก
ก็ละแหละก็ละแหละ
พอแล้วก็พูดแล้วพอแล้วสูตรพอแล้วจังผูก
เนาะ
โอ้เป็นแนวลูกเจ้า
แล้วมาสู่
พันคนละมัน
แล้ว
แม่มัน
ผูกใส่แผ่นที่มีสำลัก
เออ
ผูก
ผูกนะ
พ่อผูก
เจ้าผูก ผูก
ผูกเจ้าท่านพ่อได้ถ่ายกับพี่ถ่ายกับพี่
มาใกล้หมอสูตร ยังมาใกล้พอสอน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกประสาทของเล่นคิดมือเศร้าหมอยมาเผาเนื้อในกาย
เออ
ให้สลาปลาพายไปตามกล่องหลอกตามทางไหนของเจ้าแทนสภาพวันเจ้ากล้าสันตะเวนพ่อบอยใจเย็นกินหน่อย
ได้แน่นอนไข่อะไร
บอยเขาอยู่ดีไปแห้งไปเพื่อน
จับเอาจับเอา จับเอา พอผ้าเข้าเนี่ย
ให้กวดดีให้กวดดีให้กวดดีดีกวดข่าวดีกวดข่าวคอยผูกเอาเจ้า
พอขมวนพี่น้องเป็นหมอสูตร
นี่แล้วผูกแขนทับแขนไว้จะเป็นผมโพมใส่แก่บ้านแก่เมืองทั้งใต้ก็ได้พึ่งทั้งเหนือก็ได้พึ่งให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งเป็นผมโพมใส่เด้อที่ข่าววานใจแข็งแท้ผูกแขนนั่นแหละให้มันคงแข็งแข็งเด้อเป็นผมโพมใส่บ้านเมืองฮะทั้งไหน ทั้งใต้ก็พึ่งทั้งเหนือก็พึ่งจะได้วันนี้ให้อยู่ดีมีแห้งเนี่ยอ้าวผูกแขนถักแขนแขนไว้บ่ไปป่าไปดงให้อยู่เฮือนอยู่จ้า
ไปสัตว์ได้แล้วไปป่า
สาธุ
ไปก็ไปสัตว์
โดย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสานังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสานังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสานังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสานังกัจฉามิตติยัมปิสังฆัง
ยามมื้อเช้าพี่น้องมันเลย มืดๆบ่เห็นเนาะ
อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
เจ๊ก็เราหามไปเลยพี่น้อง หามยำไปแล้วยำสลัด โอ้ยย้อนแสงมืด
ทำไมไม่บอกเขา เขาเคยแต่โห
โอ้ยเอยอินบ่ซั่นนี่ โอ้ยสบายดี
ไปบ่เป็นอ่ะ
<laughs> เด้อ
เสียงผู้เลอ
เอยอิน มาแต่เฮิงแล้ว
เสียงผู้เลอ
นั่งได้ต้นหอม
บอยมาเห็ดกินซอยจังหวะบ่ได้
โอ้
มันบ่มีผู้ลงจังหัน
บ่มื้อนี้จะถึงจำหันบ่แหละ
เฮาก็ถือคือกันเนาะหักขาด้วย
เอิ้นเจ้าไปอยู่ไหน แม่ครัวเด้
กระซ้ำอีกนะ
แม่ครัวสนีแห้งไผกะห้องหา ซอยหอมก่อนพี่น้อง มันไปซอยหอมบั่ว
จับทางหลังก็ได้ จับทางหลังก็ได้
ยืมเงินนะพวกนี้
โอ้ย นี่ละ ใครบ่เห็นไฟนะ ถ่ายรูปไว้ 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 ถ่ายรูปแล้วไว้
ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ ถามเห็นบ่ ที่หน้าเราเห็น
เมียซื่อซอ ผัวซื่อน้อย
เนี่ย จดไว้ลูก จดไว้ลูก
เมียซื่อซอ ผัวซื่อน้อย
ยังว่าจดชื่อแล้ว เมียซื่อซอ
เออ คอน
น้อย ลูกชื่อหยังบาดนี้
ลาวบอกซุมเฮาว่าให้ไปตูดเฮือนลาวกับเจ้า
มื้อวันเสาร์แล้วอะ
แต่ว่าลูกสาว ลูก
โอ้เลย ลูกข่อยมันใหญ่ ลูกเขา ลูกเขา ลูกเขาอยู่กรุงเทพฯ ขายนอกเขา ลูกข่อยน่ะ
แม่อยู่กรุงเทพฯ
เออ กรุงเทพฯ
อันนี้เออ อินเด้อพี่น้อง
ลูกปลาลูกเลี้ยงสี่คน ใหญ่แล้ว ใหญ่เลย
อยู่ลุ่มกับมีผู้ เขาอยู่ลุ่มเบิด เขาอยู่ลุ่ม
ไลฟ์สดอีก
บ่นะ ถ่ายคลิป มันบ่ทันจบคลิป
มาเลยแม่ น้องมี
อันนี้ผูกแขนกับคอนเนาะพี่น้อง เออ พอจะได้ร้องเพลง
เฮ้ย แต่ว่าเฮือนมา เฮือนมากัน
ว้าว โธ่ เอาก้น ลูกลาวหรือหลานลาว บ่ไง ลูกลาวหรือหลานลาวอันนั้น ลูกลาวใหญ่เบิดแล้ว ได้ไผบ่เคยเบิดแล้ว ทาลิปแล้วพี่น้องนะ เพิ่นเปลี่ยนกันทาลิป
บ่ได้แดงแต่สุดอีกบ่ ทางในก็แดง
แดงอยู่พี่น้องเอ้ย แดงอยู่ อันนี้แดงทั้งเสื้อ แดงทั้งสิ้น แดงก็แดง แดงขนาดนี้ เอ้า ทางในก็แดง อายุแดง ยันแต่ เฮ้ย สั้นสองสั้นก็ยังบ่แดงปะจ๊ะ บ่คือบางคนไปเข้าห้องน้ำสีๆ บ่ได้ ย่านไปอันนี้บ่จ๊ะ
ได้พี่น้องเอ้ย ละครก็เสริมสวย
คือว่าแก้มแดงอ่องต้องผู้งาม
แก้มแดงอ่องต้อง
แม่เอ้ย ปากหวานจ้ะ มื้อใดนี้สิได้หอมแก้มแดงๆ ทั้งสองข้าง แค่นี้ละ อ๋อ แค่นี้ ได้ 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 คันอ้ายขอได้บ่